ครับ ก็หลังจาก ได้ทำบุญร่วมกันนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ กุศลในครั้งนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จงมีความสุขความเจริญปลอดภัย จากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ก็มาเริ่มงานกันต่อนะครับ หลังจาก ฤดูร้อนร้อนมหาศาลเลยปีนี้นะครับ ค่าไฟผมก็พุ่งไปถึง แปดพัน กว่าบาทนะครับ ก็ อ่ะมันก็น่าจะผ่านไปด้วยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งพฤษภา นะครับ ก็มาว่าเรื่องงานต่อไปนะครับผม เป็นอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ ซันยองนะครับ เป็นหรือว่าเบนซ์เกาหลีนะครับ ที่เป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ น้ำหนักรถก็ เกือบสองตันนะครับ ตันเก้ากว่าหรือสองตันนะครับผม ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รถดีมีคุณภาพนะครับ ก็ซึ่งมี มีทั้งตัว สองพันสามร้อย นะครับ เครื่องตองหนึ่ง แล้วก็ มีทั้งเครื่อง สามพันสองร้อย นะครับ รุ่นนี้ แต่ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสาม นะครับ ภาษีก็อยู่ประมาณ สองพันกับห้าสิบ บาทนะครับ ก็โครงสร้างรถเนี่ย ตัวนี้จะเป็น เป็นคัสซีนะครับ คัสซีตัวนี้ก็ เหมือนกับ รถพวก ที่อะไหล่นะครับ ที่ผมซ่อมอยู่ตอนนี้นะครับ มันจะ เป็นของเทอร์นาโดนะครับ เทอร์นาโนเป็นตระกูลนิสสันนะครับ ใกล้เคียงนะครับ บางอย่างนะครับใช้กันได้ นะครับ เพราะว่าไม่กลัวว่า จะไม่ต้องมีอะไหล่ซ่อมนะครับ อะไหล่ค่อนข้างผมหาแล้วนะครับ เยอะครับ นะ สลัก torsion bar นะครับ เป็นระบบ torsion bar ข้างหลังเป็น coil spring นะครับ torsion bar บวก coil spring ครับ ความนิ่มนวลนี่ torsion bar ก็ ก็คือ torsion bar นะครับ มันก็คือเป็นเหล็กที่ ลูกค้าบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ ว่า torsion bar คืออะไรนะครับ ผมอธิบายหนึ่ง torsion bar นี่ก็คือเป็นเป็นเหล็กคล้ายๆกลึงสปริงนะครับ เป็นเหล็กกลึงสปริงนะครับ นี่ครับ ก็คือจะมาดีด มาดีดกับปีกนกล่างตัวนี้นะครับ นี่ฮะ อันนี้คือปีกนกล่างนะครับอันนี้คือตัว torsion bar นะครับ อ่า torsion bar เป็นเหล็ก เป็นเหล็กกลมนะครับเป็นเหล็กกลม เป็นเหล็กกลมแล้วก็จะมาจะอีกด้านหนึ่งจะมาดีดกับตัวนี้อีกด้านหนึ่งก็จะดีดตัวถังตัวนี้เหล็กตัวนี้จะเป็น ตัวบิดให้รถมันลอยขึ้นนะครับ ให้รถมันลอยขึ้นซึ่งระยะหลังเนี่ยนะครับ เขาจะเป็น คอยสปริงนะครับเป็น MacPherson strut กันเป็นส่วนใหญ่ นะครับ แต่ว่าความนิ่มนวลเนี่ย รถรุ่นเก่านะครับความนิ่มนวลตัวนี้ก็จะเป็น ระบบ torsion bar ข้างหลังก็จะเป็น เป็นสปริงนะครับ เนี่ยฮะ เป็นคอยสปริงนะครับสปริงอิสระนะครับแล้วก็จะมีโช้คดึงอยู่ต่างหากนะครับ อ่าแล้วก็มีโช้คดึงไว้ต่างหากอันนี้ก็คือ เป็นรถรุ่นเก่านะครับ ความแข็งแรงนะครับความแข็งแรงความคงทนนี่ จะทนกว่ารุ่นใหม่เยอะนะครับ คือโช้คก็เปลี่ยนโช้คนะครับ โช้คก็เปลี่ยนโช้คอิสระ นะครับ จะแยกชิ้นกันออกมา นี่ฮะโช้คเขา ไม่มีคอยสปริงอยู่ด้วยนะครับ จะเป็นโช้คอิสระ ครับ ข้างหลังก็เป็นดิสเบรกนะครับ ผมได้เทียบอะไหล่รถญี่ปุ่นแล้วนะครับค่อนข้างจะใช้กับนิสสันได้หลายชิ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าท่านใดที่ยังมีซัมยองรุ่นนี้ใช้อยู่นะครับ จะมาทำช่วงล่าง หรือจะมาระบบเครื่องยนต์นะครับ ถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนเป็นเครื่อง J นะครับคันนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นเครื่อง J นะครับเป็นเครื่อง เจ แซด นะครับลงดีเซลก็ได้ครับเพราะว่าห้อง ห้องค่อนข้างจะ กว้างนะครับ นะฮะ ค่อนข้างจะกว้างนะครับ นะฮะคัสซีคัสซีเบลเลอร์นะครับ นะฮะ บอลจอยตัวนี้ก็เป็น ฮะ ปีก เป็นลูกหมากนะครับ เป็นลูกหมากตัวนี้เป็นลูกหมากเอ่อ เป็นนิสสันเทอร์นาโน่นะครับเนี่ยฮะ เหมือนกันเลย นะครับเหมือนกันเลย เออ ครับสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับเท่ากันเลยเท่ากับของเดิมเขาเลยนี่ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ไม่ต้องห่วงนะครับว่าท่านใดใช้อยู่จะไปหาซ่อมที่ไหนนะครับ จะไปซ่อมที่ไหนอะไรยังไงนะครับส่วนแหลก แหลกนะครับ ยางรัดแหลกตัวนี้เป็นของเซฟิโล เอ สามสิบสอง นะครับ โช้คอัพนี่ก็น่าจะเหมือน Isuzu หรือว่าก็นิสสันนี่แหละฮะ ครับโช้คอัพหน้าเดี๋ยวผมจะลองไปเทียบอีกทีหนึ่งนะครับว่ายาวประมาณไหนนะครับ เพราะว่า การดูแลน่าจะง่ายเหมือนเราใช้รถญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าคุณภาพเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับความนิ่มนวล นิ่มนวลมาอยู่แล้วนะครับห้องเครื่องเขากว้างมากเลย เห็นไหมฮะ อันนี้หม้อลมเบรกก็ เป็นญี่ปุ่นแล้วนะครับสบายๆก็เป็นนิสสันนะครับ กระบอกประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับ เอ บี เอส ก็ยังใช้ได้นะครับใช้งานได้ดีอยู่นะครับตัวนี้ผมจะเอาเครื่อง ลงไป นะครับ นี่ครับเครื่องเดิมที่ผม อันนี้ผม ยกลงจากอีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็น สามพันสองร้อย นะครับ เห็นไหมฮะ นี่ สามพันสองร้อย เกียร์ยาวนะครับ นะครับเกียร์กันยาวๆเลยนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์โฟร์นะครับแต่ตัวนี้ ผมถอดโฟร์ออกนะครับจะไม่ใช้เพราะว่าจะเน้นการใช้งานในบ้านเรา ก็เน้นการประหยัดนะครับ ก็จะเอา สอง เจ วี วี ที ไอ นะครับใส่เข้าไปนะครับเป็นเครื่อง สามพัน ครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการขับขี่นะครับน่าจะทำได้ดีด้วยแล้วก็จะใส่เป็น แอล พี จี เข้าไปด้วยนะครับ นี่คืองานที่ที่ยังค้างอู่อยู่นะครับ แล้วก็ต่อเนื่องหลังสงกรานต์นะครับ สำหรับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ คันนี้นะครับลูกค้าก็ไม่รีบนะครับ เลยต้องค่อยๆนะครับทำอยู่ในขั้นไวริ่งนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดนะในช่วงนี้นะครับ โอ้ใบมงใบไม้เต็มนะครับเมื่อก่อนนี่ผมก็ ทำความสะอาดนะครับเดี๋ยวจะพ่นสี เอาสีมาพ่นมาทาให้ใหม่นะครับกันสนิมให้ด้วยนะครับช่วงนี้แล้วก็ข้างล่างข้างล่างใต้ใต้ช่องนี้นะครับ มันจะมีรูน้ำนะครับจะตันไม่ได้ครับถ้าตันปุ๊บนี่จะเคยมีนะครับรูรูข้างล่างนี่ตัน แล้วน้ำฝนไหลลงมาแล้วก็ค้างแล้วก็ล้นเข้ามาตรง กระป๋องนี้ก็ซึมเข้าในห้องโดยสารนะครับ เคยแก้ปัญหามาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวางเครื่องเนี่ยเราต้องแกะนะครับแกะออกหมดเลยทั้งกล่องฟิวส์นะครับ ทำความสะอาดใหม่ อันนี้ต้องขัดขั้วฟิวใหม่นะครับไม่งั้นเนี่ยจะมีปัญหาตามหลังมา ครับ รายละเอียดงานนะครับตรงนี้เราล้างทำความสะอาดใหม่นะครับ ทะลวงรูให้หมดเรียบร้อยแล้ว ครับเพื่อยืดอายุการใช้งานและก็จะไม่สร้างปัญหาให้เราในภายหลังนะครับเนี่ย เราไม่ได้ เราไม่ได้วางแต่เครื่องลงไปอย่างเดียวครับเรายังดูแลความสะอาด ในห้องเครื่องให้ด้วยนะครับ พวกฝุ่นพวกอะไรที่ ใบไม้ที่หล่นลงไปนะครับเขาก็จะถูกสะสมไว้ในเนี่ยในในเขาจะมีรูร่องน้ำเล็กๆเนี่ยนะฮะเนี่ยรูร่องน้ำเล็กๆตรงนี้แถวๆเนี้ยนะครับ เราก็ต้องทำความสะอาดออกให้หมดนะครับเพราะว่าบางทีมันก็หลายปีแล้วเนาะที่ สะสมมาในนี้ ส่วนมากแล้วจะตันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ที่ใช้รถอยู่ก็ลอง ถอดแบตเตอรี่ฝั่งนู้นออกนะครับก็ลองหาลมหาอะไรลองแหย่ๆเอาน้ำฉีดเข้าไปข้างในเป่าๆให้ใบไม้เอาไม้อะไรเขี่ยๆก็ได้นะครับ แหย่ๆเข้าไปเขี่ยถ้าถอดแบตเตอรี่ออกแล้วก็จะเห็นฝั่งนู้นนะครับฝั่งนี้ก็มันวุ่นวายก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะไปโดนสายไฟเข้า นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ คันนี้ก็เป็นเครื่องเดิมเป็นหกสูบนะครับแล้วก็ เป็นเครื่อง เอ่อ สองจุดแปด นะครับอันนี้ลดลงคอร์สลงมานิดนึงก็คันนี้ไม่ได้ใช้แก๊สก็เหลือ สองจุดห้า นะครับคันเร่งไฟฟ้า นะครับมอเตอร์ตัวนี้นะครับ และเครื่องตัวนี้ก็ หายากหายากมากนะครับ ไม่รู้ว่า ในอนาคตเราจะต้องมาซ่อมเครื่องเก่าใช้กันแน่ๆนะครับ มาดูอีกหนึ่งคันนะครับหนึ่งเก้าศูนย์คันนี้ มอเตอร์ปัดน้ำฝนทำงานเองนะครับทำงานเองก็เพราะว่า กล่องฟิวนะครับกล่องฟิวเขาสกปรกนะครับ คือรถมันเก่าแล้วเนาะหลายปีแล้วบางทีพวก สายไฟเอ่ยแล้วก็เราก็ทำแต่พวกสายไฟกันนะครับพวกกล่องฟิวที่เขาอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะ เนี่ย เป็นเป็นช่องที่เชื่อมประสานนะครับแล้วก็เป็นรู นะครับ นี่ผมก็ได้ถอดออกมา แล้วก็มาทำความสะอาดที่จะทำความสะอาดห้องห้องนี้ด้วยไม่ให้ ไม่ให้บีใบไม้ลงไปนะครับเห็นไหมฮะมีความสกปรกมีอะไรนะฮะแล้วก็ ปัดน้ำฝนทำงานเอง ด้วยนะครับในบางครั้งในบางครั้งไฟหน้าเปิดเอง นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาดู อันนี้คือกล่องฟิวที่ผมได้ถอดออกมานะครับ อันนี้ผมแช่น้ำมันไว้หนึ่งคืนนะครับ แช่น้ำมันไว้หนึ่งคืนเพราะว่ากล่องนี้มันจะรื้อแยกชิ้นไม่ได้นะครับ เนี่ยแยกชิ้นไม่ได้นะครับ ตัวนี้สายกาวตัวนี้จะฝังเข้าไปด้านในนะครับผม ต้องมีการรื้อถอดนะครับผมแช่ไว้ทั้งคืนนะครับ แล้วก็วันนี้จะเขย่าแล้วก็เป่าลมให้แห้งแล้วก็ตากแดดนะครับ นะฮะขั้วฟิว ขั้วฟิวบางขั้วยังก็ละลายเห็นไหมฮะได้มีการต่อฟิวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยมีละลายอยู่สองอัน แล้วก็ข้างในเนี่ยนะครับมันรื้อไม่ได้นะรื้อค่อนข้างจะเสี่ยงในการเสียหายนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำความสะอาดแล้วก็ขัดแล้วก็เขย่าเป่าด้านใน ด้านในอาจจะมีความชื้นแล้วทำให้ หน้า contact นะครับ หน้า contact อาจจะมีความชื้นโดนกันนิดหน่อยกาวนิดหน่อยก็จะทำให้ไฟหน้าติดได้ นะครับ อันนี้เราต้องเอามาแช่น้ำมันไว้หนึ่งคืน นะครับ แช่น้ำมันไว้หนึ่งคืนแล้วก็จะล้างออกวันนี้นะฮะแดดน่าจะ น่าจะแรง พอได้อยู่นะครับ ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะตอบโจทย์กันไม่ได้นะครับ สวิตช์ก็ไม่ได้เสียนะครับเช็คแล้วนะครับ สวิตช์อะไรพวกนี้ไม่ได้เสีย อ่ะเพราะว่าได้แช่น้ำมันไว้แล้วเนาะ เนี่ยฮะกล่องฟิวเขาก็จะอยู่ เราต้องต้องรื้อข้างในด้วยนะครับถึงจะดึงกล่องฟิวออกมาได้เนาะ นี่นะ เพราะว่าจะมีสายกราวเขาขันอยู่ตรงนู้นนะครับต้องรื้อช่องแอร์ตรงนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าเขาจะกรอบช่องแอร์นี่หนึ่งเก้าศูนย์ก็รู้ดีนะฮะ ไอช่องเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเราต้องรื้อนะครับผม นี่คือ คืองานที่ที่ปวดหัวในระดับหนึ่งเนาะ เป็นงานแก้ปัญหานะครับ เป็นงานเราแก้ปัญหา ก็ อ่ะคลิปนี้ก็ยาวแล้วครับสิบกว่านาทีแล้ว ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีครับ